โมเมนต์ประทับใจของ Johnny Depp และ Harrison Ford ใน Cannes Film Festival 2023 ผ่านสัปดาห์แรกไปแล้วกับ Cannes Film Festival 2023 และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือการกลับมาของ Johnny Depp ที่หายไปเป็นปีหลังมีคดีขึ้นศาลกับ Amber Heard ครั้งนี้ Depp ได้ร่วมเดินพรมแดงเปิดตัวหนังที่เขาแสดงอย่าง Jeanne du Barry ที่ถือเป็นหนังภาษาฝรั่งเศสเรื่องแรกของเขา และเป็นเรื่องแรกในรอบ 3 ปี หลังจากผลงานล่าสุดอย่างมินามาตะในปี 2020 ซึ่งเขายังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นนักแสดงมืออาชีพในบทบาทพระเจ้าหลุยที่ 15 จนได้รับเสียงปรบมือชื่นชมกว่า 7 นาทีทำเอาเจ้าตัวน้ำตาคลอเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์กับการเปิดตัวหนัง Indiana Jones and the Dial of Destiny ที่ขนทีมนักแสดงมาเดินพรมแดงอย่างคับคั่ง โดยทางงานได้เซอร์ไพรส์ Harrison Ford ด้วยการมอบรางวัลปาล์มทองคำสาขา Lifetime Achievement เพื่อให้เกียรติ Ford ผู้ผ่านงานมาอย่างโชกโชน แถมเขายังได้รับเสียงปรบมือจากทุกคนหลังหนังจบนานกว่า 5 นาที จนแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ถือเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความรักที่ทุกคนมอบให้ Ford และแฟรนไชส์ Indiana Jones จริงๆค่ะ